เนี่ยค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดมินนะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะมื้อนี้แอดมินก็จะมาติดตามนะคะ สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้เพิ่นนะคะท่านผู้ชมเลขเซียนใบ้ หลุดนะคะท่านผู้ชม ก็ไปตามเบิ่งต่อนำกันนะคะท่านผู้ชมว่างวดนี้เซียนเพิ่นจะได้ อ่าเลขเด่น จะเข้าหรือจะหลุดหรือจังใดก็ไปติดตามเบิ่งนำกันนะคะท่านผู้ชม เงียบ
มาสิคะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเขาก็มาตามต่อสูตรสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมมาจะใส่เนาะบัดนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรใหม่เพิ่นมึงส้มสูตรกัน
อืมสูตรใหม่อีกละ อืมสูตรใหม่เพิ่นเขาอยู่
นี่นะคะสูตร
ค่ะท่านผู้ชมเพื่อผู้ใดอยาก
นี่ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เซียนเพิ่นว่าเลขเพิ่นบ่บ่เข้านะคะท่านผู้ชมเพิ่นจะได้เอาสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่สดสดร้อนร้อน เอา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 ที่ขยับไปค่ะ
ปิดไปฟอร์มพุ่นละ
โอ้ยที่กินซื่อๆเลยนี่ ศูนย์มาแล้วเว้ยแต่เกาเหล็กบ่มีศูนย์ อ๋อแตกสามตัวเด้องวดนี้เด้อบ่เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ โอ้ยมันเพียงกันทันทีเนาะที่ใส่ค่ะ ก็ลองเบิ่งนะคะท่านผู้ชมสูตรใหม่มาสั่นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเพิ่นคิดเบิดขึ้นจนเราปวดหัว
เป็นกำลังใจให้เซียนในเด้อ กดติดตามกดไลค์ให้ในเด้อท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขพวกเขากับปวดหัวอยู่นะคะ
สูตรเราอยู่ไส
ก็ไม่ค่ะก็ไม่เข่าไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ
อืมแต่ว่างวดมันหันเด่นร่องหยังเพิ่นก็บ่เข้านะนะสงสารเพิ่นเพิ่นกลุ้มใจแต่ว่าเพิ่นว่าจะบ่เฮ็ดแอดมินก็มาเฮ็ดให้แหน
แม่นบ่ อืม อื่ ม
เพิ่นก็จังเฮ็ดให้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า อ่าความคิดของคนมันบ่ความคิดมันบ่คือกันนะคะเพราะว่าเขาเจ้าเป็นคน จังได๋ล่ะคือบอกบ่ถูก เขาเป็นคนละเอียด
อืม
เป็นคนละเอียดอ่อนนะคะท่านผู้ชม คันของเพิ่นบ่เป๊ะเพิ่นจะบ่ลงเลยของเรา
เพิ่นให้เด่นหกล่องศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ
นะงวดนี้แตกสามตัวเอาลองมันกันนะ แตกหรือจะหลุดหรือจะเข้านะคะ แปดไม่อีกแล้วบ่เจ้า ระบายสี
ค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะเต็มกระดาน
กลับมาแล้วเด้อนะคะ สูตรใหม่ เพิ่นว่าสดๆร้อนๆเพราะนั้น คำนวณหมดคืนบ่ได้นอนเพิ่นว่า จนปวดหัวแล้วค่ะท่านผู้ชม <laughs> มาเขาแล้วก็สิอ่อนใหม่ตัวเนาะ แต่ว่างวดนี้เลขเสี้ยนเป็นแต่เขาเป็นแต่เขาสามตัว อ่า ถูกบ่เขาก็ขอโทษขออภัยนะคะท่านผู้ชมแทนเซียนใบ้เพิ่นเด้อนะคะ ค่ะ ที่เขามีรุดเอาไปเป็นแนวทางเอาไปพิจารณาเอาไปคัดกรองกับสูตร กับเลขกำลังวันเจ้าของซะก่อนนะคะท่านผู้ชมก่อนจะลงทุน จะมีความเสี่ยงสูงนะคะท่านผู้ชม ดูให้มีสตินะคะ กาดมาวงขักวงเนี่ยค่ะเก้าแปด <laughs> เป็นยัง ไปแล้วนะคะท่านผู้ชม
ไปแล้ว
อู้โอ้ตายตายตาย
เฮ็ดแล้วค่ะ
แม่เอาแล้วมาสิตอนนั้นฉันหลุด
อืม ถ่ายได้แม่เบาเลยแม่
หากล่องฉันหลุด
แม่เบาเลย
เออ เสี้ยนมันมักตัวใดนะคะอืมนี่บ่
จอให้แน่ หกสอง
อืมโอ้หกสอง
อืมเพิ่นมักหกสองนะคะ
หกสองกับศูนย์ศูนย์สอง
อืม
ศูนย์เก้าอ๋อหกสองศูนย์เก้านะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเส้นนี้นะคะ
อืม อืม
นี่เส้นนี้อืมเส้นนี้ เอาให้คักๆเรื่องวัดนี้เด้อยกโป้ เออ ยกโป้ว่างวัดนี้ เออ เออ
เอ
<laughs> กล้วยกันแล้วนะ
๊ mini heart นะคะท่านผู้ชมค่ะ
คะท่านผู้ชม
mini heart นะคะ อ้าวสู้ๆเนาะ
<laughs> อ่ะกนารุ่นอันนี้ก็เป็นสูตรเพิ่นเนาะโอ้ยท่านผู้ชมจะว่าสูตรอันใดเล่าดอกตอนนี้ตุนเล่าอยู่ดอกเล่ากับอันนี้เนาะ
เออ เออ เพิ่นเพิ่นไปคิดคุณมาใหม่
โอ้นี่บอกเราคิดคนมาใหม่นะคะท่านผู้ชมเอาชมสูตรเพิ่นนำโอ้ย
เข่านะคะ
โอ้ยมาหลุดออกดีแท้เอาเอาเอาให้ฟังเนี่ยจังใดโอ้เพิ่นใจชมสูตรเพิ่นโอ้เอาเอาเบิ่งให้เล่าเนี่ยท่านผู้ชม
อ่ะลงจักหน่อยนะ อืมชมสูตรเพิ่นนะคะเห็นว่า เห็นว่าชนกันนะคะชนกันเนาะ
เออเออ เอาละท่านผู้ชมเอาเอา
อืม
อืมอืมอืมส้มสูตรให้เพิ่นนำแน่นี่ท่านผู้ชมจะมาบวกเอียงแล้วดอก
อ่ะ อันนี้ซีซีเขาเอ็ดเขียวเพิ่นเฮ็ดใหม่
อะไรโอ้ซีซีมาข่าว
เพิ่นเฮ็ดใหม่เออ
เออเออ
บัดที่นี้เพิ่นเลยเฮ็ดใหม่แล้วนะแปดเก้าเก้าศูนย์หกสอง
โอ้เพิ่นว่าศูนย์กับเก้า ศูนย์สอง
เออ
อืม
เพิ่นเฮ็ดจากซีซี
อืมอืมนี่บ่ อ
สูตรสูตรวิธีทำนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายไล่ยาวให้เนาะเพื่อผู้ใด
ื ม อืม
เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะถ่ายตอนเพิ่นเชียด
เอามันคือว่าเขาแถวผ้าบาทเพิ่นว่าหมู่
เออ ไปเหยียบไว้นะคะลุงใบ
อืม ว่านี่มั่นใจคือเก่ามากลับมาแล้วสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมเฮาก็เออเป็นกำลังใจให้เซียนคือเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะ
เออ
อ่าแต่ว่าสี่อ่าอ่าตัวเลขเด่นของคนสุดๆคือศูนย์เก้ากับหกสองนะคะ เอานะคะเอาไปฝากเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมอ่ะ นี่ก็คือเซียนใหม่ก็เซียนใหม่ <laughs> เซียนใบ นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ลุงใบนะ
อ่านี่นะคะ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
กลับไปชมต่อนะคะท่านผู้ชม อ่าให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม นะ
เด่นหกร่องศูนย์นะคะ หกสองหกเก้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็ศูนย์สองศูนย์เก้านะคะเลขเด่นเด่นนะคะท่านผู้ชมส่วนเลขวินจะมีอยู่สี่ห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ มีแปดมีศูนย์มีแปดมีเก้านะคะมีสองมีหกนะคะท่านผู้ชม ก็ฝากเอาไปเป็นแนวทางนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมเลขเลขสี่ตัวเพิ่นหก สองแปดเก้าแปดนะคะท่านผู้ชม เลขสามตัวศูนย์สองหกนะคะแปดหกเก้าสองแปดศูนย์ ศูนย์หกแปดหกสองแปดนะคะท่านผู้ชมเด่นสุดๆหกสองเด้อเอ้าแสดงว่าหกสองคนนั้นแต่เก่าคนคือบ่มาทางผี หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันก็ได้เด้อนะคะท่านผู้ชมสองเก้าโอ้นี่ดีของคนสองเก้าสองมีนะคะ ของเซียนเพิ่นนะคะท่านผู้ชม ก็ วันนี้วันนี้อาจจะเข่าสามตัวก็ได้นะคะ เดี๋ยว จริง ก็พอ ว่าสิเถอะ
อ่ะ อันนี้สูตรเพิ่นเด้อนี่สูตรใหม่เพิ่นเด้อนี่น่าสนอยู่เด้อนี่
อืมมันใส่จะเข้าซีนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าเพิ่นคำนวณอยู่หมดคืน
อืม อืม
จนอันฮอดตีสองว่าซั่นนะคะท่านผู้ชม
ถ่ายไปก่อน
ผู้ใดเข้ามารับชมนะคะท่านผู้ชมคะก็ขอให้มีโชคมีลาภสุขูสุคนนะคะ เงินเต็มกระเป๋าอ่ำต่ำคือจังใดวุมันหลายงวดแล้วท่านผู้ชม <laughs>
อืม
เว้าม่วหัวมวนไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าก็
โอ้มามา
แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม ก็อ่า ก็แม่งสิละ
กูเอา
เพราะว่า
หาเก็บเอาแต่สุด
เลขเซียนเพิ่นก็แอดมินก็ชอบอยู่นะคะ เข้ากันก็สูตรของแอดอยู่นะคะแอดชอบปักสองกับเก่าเรื่องวัดนี่
เราวิ่ง
มีสองมีเก้ามีศูนย์นะคะท่านผู้ชมกะ สองเก้าเก้าสองอีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
สี่สี่กับกับของเจ้าก็
ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงนะคะท่านผู้ชมค่ะขอให้ร่ำให้รวย ขอให้ปังๆเด้องวดนี้นะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะนะคะ